ครับ ไม่ซีเรียสครับ น้องตาลบอกอย่าไปซีเรียสครับผม เสียงดังไหมเอ่ย ป้าติ๋มกลัวแต่เสียงไม่ดังนะคะ ของสตรีมเลยของคุณคิดอะไรอยู่นะ วันป้าติ๋มใช้ทุกครั้งป้าติ๋มใช้กล้องของ ริวนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วป้าติ๋มขอขอบคุณนะ ขออภัยนะคะ วรรณพร ใช่ไหม มาตาม ที่ป้าติ๋มเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook นี้ก็ สู้ มีกำลังใจสู้ ฟูๆเลยตอนนี้ ไลฟ์วันละ3 รอบ อีกรอบดึก นี่มีคลิปปังเยอะมากเลยป้าอิจฉาดิ ที่นี่เขา พอแต่อาไม่ให้เขาเข้ากล้องเขาก็ <laughs> เดี๋ยวรอบดึกอีกรอบหนึ่งตอน ประมาณเกือบ5 ทุ่มนั่นแหละ อาจะนอนนั่นแหละอาจะไลฟ์ทิ้ง แล้วก็กินข้าวอาก็ออกมาไลฟ์ข้างนอก ชัดไหม ชัดไหมเขียว
ดีเหมือนกันคืออยู่คนเดียวมันจะได้ทำอยู่คนเดียวสบาย
สู้ มีกำลังใจสู้ ฟูๆเลยตอนนี้ ไลฟ์วันละ3 รอบ อีกรอบดึก สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้าพี่ชาย ตอนแรกใช้คำว่าหนู พอสุดท้ายผมจะรอ <laughs> ผมจะรอก็เลยว่า บางคนก็เพื่อนเก่าๆบางคนก็ท้อเนาะ บางคนก็เหนื่อยก็หยุดทำไป
โอ้ ราคา
มา ให้กำลังใจป้าติ๋มนะคะ แต่ป้าติ๋มก็พลาดป้าติ๋มหยุดไลฟ์นะคะเพื่อนๆก็เลยจำเราไม่ได้ รอบดึกด้วย รอบ 4-5 ทุ่มนั่นแหละ <laughs> ถ้าไม่ใจปพบปะพูดคุยนะคะ มือใหม่ทุกท่าน ป้าติ๋มมาขึ้นห้องไลฟ์รอเพื่อนๆนะคะ เรื่อยนะคะ ไม่ค่อยได้หยุดหรอกค่ะ งานตามสวนเยอะแยะเลย กำลังใจ <laughs> อ๋อ แม่น้องแพรบอก ขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะจ้าจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อเขียว ในห้องไลฟ์ของป้าติ๋มนะคะ ทุกคน เสียงดังหรือเปล่าเนี่ยป้าติ๋มไม่ได้เช็คเสียงเลย แค่นี้อาก็ดีใจแล้ว มีกำลังใจแล้ว ขอบคุณนะคะ <laughs> ป้าติ๋มทำได้อยู่แล้ว ยากขนาดไหนก็สู้ เพื่อความ เห็นเขาบอกว่าสร้างรายได้เนาะ เราก็ลองดูสิ สร้างรายได้ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่มีคลิปปังเยอะมากเลยป้าอิจฉาดิ ที่นี่เขา พอแต่อาไม่ให้เขาเข้ากล้องเขาก็ นั่งรอนั่งรอ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณรัชกา ป้านั่งรอนั่งรอเพื่อน <laughs> แกก็กินข้าว อาก็ออกมาไลฟ์ข้างนอก ชัดไหม ชัดไหมเขียว เสียงวันป้าติ๋มใช้ทุกครั้งป้าติ๋มใช้กล้องของ ริวนะคะ ปุ๊บนี่ เพื่อนๆจะเข้ามาเยอะมากป้าติ๋มบอกว่า เป็นร้อยก็มีนะคะ